ใช่เบื้องหลัง
เบื้องหลังนะครับเบื้องหลัง
น่าจะดี
นะครับออฟนะครับปีนี้เนี่ย พี่ไม่รู้จะพูดยังไงวะ
น้ำลายเต็มขวด
วงแตก
แต่สนุกมาก
พี่คำว่าพี่
อากาศดี
อากาศดี
เหมือนฉลองปีใหม่ไปในตัวนะครับเนี่ย
ใช่ คือ การที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะมันอยู่ที่ ประธาน
กริยา
กรรม เมียใครวะ นะก็ต้องบอกว่า เราเนี่ยนะครับมาถูกทางเรื่องนี้นะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำต่อไปคือถ่ายทอด สิ่งที่เรารู้ว่าเราจะจัดการยังไงนะครับ งานนี้นะครับบอกเลยนะครับ
งานเนี่ย
ถ้าไม่มีพี่ๆจัดงานนะครับพี่ไม่ให้ผ่าน นะครับบอกเลย นะครับพี่ออฟนะครับพี่โอ
ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ครับงานนี้
นะครับพี่ออฟพี่โอพี่บีนะครับจะต้องได้เครดิตตรง
ช่วยเชียร์อย่างเดียว
นี่น้องบินนี่น้องบินนี่
นี้ไป บินนี่เนี่ยอีก generation
อ้าวไม่ทีมงานทีมงาน
เป็นผู้บริหารแล้ว
ทีม ตอนนี้ผู้บริหารเนี่ยจะเป็นบีออฟ
ระวังหมาอยู่ข้างหลัง
แล้วก็ โอเนี่ยนะฮะพี่จะให้เครดิตตรงนี้มันจะเป็นชั้นในการบริหารจัดการ
ไปหาพี่
ใช่ดังนั้นเนี่ยอยู่อย่าข้ามขั้นตอน step เนี่ยมันต้อง ตามนี้ ดังนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยอยู่จะจัดงานแล้วแต่เนี่ย step มันต้องเป็นอย่างนี้
อ่า
อยู่ไม่มีทางที่จะข้ามหัว ไม่มีทาง ถ้าตราบใดพี่ยังอยู่ตรงนี้
ซูมอินเองซูมอินเอง
โอเค จบ ผมก็แชมป์อ่ะสีม่วง ใส่เสื้อมาดูสีพอดีเลยวันนี้ มีเซลล์ไปไหนเด้อ
โอ้ยพี่กอบเรื่องรองเท้า
แพ งด้วยคู่นี้
ใช่
Total 90 อ่ะเมื่อ 40 ปีที่แล้ว
โอ้โห
ยังอยู่อ่ะ เทพอ่ะ
Confirm ว่าพี่กอล์ฟปีหน้าจะมา
แน่นอนนะมาเป็นหัวหน้าทีมเหมือนเดิมครับ
แน่นอนนะเป็นหัวหน้าทีมเหมือนเดิมนะปีนี้เนี่ยนะ อาจจะวางแผนผิดไปนิดนึงนะ
โอเคฮะ เดี๋ยวหน้าทำการบ้านสอบ purser มา
ไม่เชื่อกูอ่ะ กูบอก เกมมันอย่างนี้แม่งเสือก
เอาจะ
แม่งเสือกละมึงเสือกรับอยู่อย่างเดียวไอ้เสือขาว
น่ากลัวน่ากลัว
แทนที่จะให้พี่โอยิงไม่
ใครเอง
อ่ะทีมเดียวกันไหมเนี่ย
ทีมเดียวกัน
พี่กาว พี่กาวพี่ติ๊กที่ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกัน
ที่เดียวกันเสือกให้โอไปอยู่ตั้งรับ
เอาพี่เขายังไม่กลับบ้านนะ
แล้วอะไรอ่ะไอ้รออยู่ไหนอ่ะไอ้รอ
ได้ยิน นี่รอเลย
ไอ้รอ
อ่ะ
บอกให้มันขึ้นนะไม่เสือกผมไม่อยู่เกมรับพี่ รับแต่พี่อะไรล่ะ
ทั้งทีมมันไม่ค่อยอยู่หน้าพี่
ไม่มีใครฟังกูเลยอ่ะ
น้ำลายขึ้นแล้ว
น้ำลายนี่อะไรอ่ะ
ฮะ
มงอะไรน้ำลาย
ซิลิโฟ
ซิลิโฟน
ซิลิโฟ
ซิลิโฟนแล้วมันร้องไงอ่ะ
เพลงน้ำลาย อย่าบอกกันเลย
อย่าบอกกันเลยแล้วไง
พี่ติ๊ก
มันมีเวอร์ชัน เฮ้ยเวอร์ชันแรกของกูไปแล้วปีที่แล้วเวอร์ชันที
โอ้
ใส่
เวอร์ชันสองหรือว่าอะไร
<laughs>
ไม่
เฮ้ยมีมันต้องมี
ไม่ทำไมไม่
แล้ว
ปีที่แล้ว
อ่ะเบียร์หน่อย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 
เบียร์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 
เอาเบียร์เบียร์ เบียร์ เหรอ อ๋อน้ำ
เออ
น้ำใจหน่อย ไอ้มิก
step
กล้องดีว่ะกล้องดีว่ะ
พี่อ้วนเอาหน่อยดิพี่อ้วน
ตรงนี้
อันนี้เวอร์ชัน2พี่อ้วนเอาหน่อยดิสปีชี
ใช่
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ยโอ้ย
ออยมาหน่อยออยมาหน่อย
พี่อ้วนโชว์หน่อยพี่อ้วน
ออยมาหน่อย แล้ว
ให้รู้เลยกรุงเทพ
ทำไม
หนาวมาก กรุงเทพหนาวมาก
เอา แดนเซอร์สาวเอา
กรุงเทพหนาวมาก ลำปางหนาวมากเราแข่งกับลำปางเลย
โน้ตอุดมไงโน้ตอุดม
แม่งเหมือนปลาเกียวอะ ปลาเกียวปลาเกียวไหม
เกี่ยวอะไรเกี่ยวดีพี
ปลาเกียว
ออกสื่อเยอะแล้ว
ปลาเกียวเนี่ยปลาเกียวปลาเกียวเนี่ย
เกียคนเดียวเลยโซโล่เลย
ไอ้นี่ก็ชอบอยู่
เอ้ย
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ขออยู่ด้วย
เอาเรื่องเลยเหรอ
ใครอ่ะป๋าอ้วนโอ
หน่อยป๋าอ้วน
มัน อะไรนะ
โอ้ ทรานส์ฟอร์เมอร์
มันกลัวพี่ซอ
ทรานส์ฟอร์เมอร์ พี่โอทรานส์ฟอร์เมอร์มาดิ
ไกลแล้ว ไม่ต้องให้เขาแล้วให้เขาเข้ามาไกล
โอ้โหสุดยอดมากต้อง
ปลาเกียวครับปลาเกียว
จะไม่ติดต่อเอ้ยเขาจะติดต่อ
ก็แฟน
กัดหูเลยกัดหูกัดหู
ก็แฟนอ่ะมาก
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
ปลาเกียวแม่งแบบมึงดูพุง
มาดิ
มาไกลเนี่ยนานๆมาที
ไม่
ไอ้เบ๊
บิ๊กมาดิบิ๊กมาดิบิ๊กมาดิ
ไม่มีพุงนะครับ
ติ๊กมาดิ
ไอ้เบ๊
อ่ะ senior senior senior
ด้วยอ่ะ
ไอ้บิ๊ก
ใครซีเนียร์
senior senior แล้ว
มึง
ใครอ่ะ
มีก็เกี่ยวมึงมานี่มานี่
ปลาเกียวเลย
มานี่มานี่
อบตโชว์หน่อยครับ
อบต
เออ
อบต
อบต
มานี่เลย
เออ
สุดยอดยอด
พี่ท็อปอ่ะ
ทีมงานอบตนะฮะ
อ๋อ
พี่ท็อปเอาพี่ท็อปแล้วพี่ท็อป
ปีที่แล้วก็เต้น
พี่ท็อปห้ามนั่งห้ามนั่ง
ปีที่แล้วก็เต้นปีที่แล้วก็เต้น
ยืนประกบไป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยืนปิดบอยแล้วปิดบอย
ถ่ายเยอะไปแล้วลูกอ่ะ
โอ้โห
แดนหน่อยค่ะแดนหน่อย นี่วิดีโอวิดีโอ
วันนี้นะ
ไม่เอาไม่เอาภาพนิ่งไม่เอาภาพนิ่ง
วิดีโอ
เอานะ action
โยนมา
ทำอะไรซะหน่อยจะได้กลับ
หน่อยปั๊ม
เชียร์เชียร์เชียร์
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
คริสต์มาสทุกคนนะครับ
โอเค
หนึ่งท่าหนึ่งท่า
เรียบร้อยเรียบร้อย
หนึ่งท่าก่อนพี่หนึ่งท่าก่อน
เต้นหนึ่งท่า
ท่าคนละท่า
คนละท่า
ปีหน้านะปีหน้านะ
ปลาเกียว
ถ้าพี่ติ๊กไม่จัดนะ กระทืบ